ท่านผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับ ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มที่สามนะครับจะมานำเสนอ ในหัวข้อที่เราได้ทำไป ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเช้าวันนี้นะครับอันแรกนะครับเป็นผังพิกัดพันไม้นะครับพื้นที่ของเราเป็นกลุ่มที่สามครับอยู่ด้านหน้าอาคารนะครับในพื้นที่ก็จะมีขนาดสี่คูณเจ็ดนะโดยประมาณนะครับ ผังนี้ก็จะบอกทางทิศเหนือนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับเรามีการดึงเชือกเป็นโค้งไว้สำหรับการตั้งแนวแกน x แกน y นะครับนะครับแล้วก็วัดระยะนะครับซึ่งเรามีทั้งหมดอยู่หกต้นนะครับในจุดที่มันเป็นจุดเดียวกันแบบนี้ก็คือต้น ดอกเอื้อมที่มันอยู่เกาะอยู่ในลำต้นนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นแผนผังคร่าวๆนะครับของพื้นที่ของกลุ่มที่สามนะครับ อาจารย์ให้เวลาเราสิบนาทีนะครับเราขอห้านาทีพอแล้วครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้เหลือเก้านาทีสี่สิบหกวินาทีครับ
เหลือเก้านาทีสี่สิบหกวินะครับอันที่สองนะครับเป็นพันไม้นะครับผมขออนุญาตทีมงานถุงดำเขาเอาของเราไปทิ้งแล้วใช่ไหมครับผม ต้องโทษคณะวิทยากรนะครับเอาพันไม้ของเราไปทิ้งนะครับ จริงๆผมเก็บมาแล้วนะครับมีสามชนิดนะครับมีต้นปีบใช่ไหมครับหมอน้อยนะครับแล้วก็ ดอกพุธสุภโชคนะครับแล้วก็เก็บตัวอย่างมาทั้งกิ่งนะครับหมอน้อยเนี่ยเราเอามาทั้งรากเลยนะครับเพราะท่านวิทยากรได้บอกว่าเอามาศึกษาทั้งรากเลยนะครับทั้งกิ่งและก็ใบนะครับ ในส่วนที่สามนะครับเป็นการเย็บ พันไม้อบแห้งนะครับแล้วก็บอกพิกัดนะครับอันนี้จะเป็นต้นของ ตะเคียนนะครับ ตะเคียนนะครับ นะครับอันนี้เป็นเย็บ นะครับอันนี้เป็นการเย็บนะครับเย็บตัวอย่างนะครับพันไม้ ที่เราอบก็มีอยู่ นะครับฝากไปอบไว้แล้วนะครับ อบอยู่นี่แล้วนะครับ เอาดองก่อนนะครับ ดองนี่โชว์เลยนะครับเราได้ดองเป็นในส่วนของชมพู่นะครับซึ่ง เราก็ตัดออกมามีลักษณะผ่าขวางนะครับทั้งลูกแล้วก็ผ่าครึ่ง นะครับเป็นดองไว้ในแอลกอฮอล์แบบนี้นะครับแล้วก็มีการเขียน แผ่นใบไว้นะครับเพื่อให้ทราบว่าเป็นต้นอะไรนะครับ อันต่อไปครับเป็นเล่มกอเจ็ดครับ อันเอาอันนี้ดีกว่าครับเห็นชัดดีครับ ครบนะครับในเล่มกอเจ็ดเรายกตัวอย่างออกมาจะมีต้นปีบนะครับ อันนี้คือ ภาพหน้าปกนะครับใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อสองร้อยนะครับ แล้วก็มีบริเวณที่เราสำรวจนะครับวันที่สมาชิกนะครับโรงเรียนที่อยู่ต่างๆนะครับ ในหน้าที่สองก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานทั่วไปครับ เป็นต้นปีบมีเป็นยารักษาโรคนะครับขับลมนะครับแก้ริดสีดวงบำรุงโลหิต นะครับอันนี้เราก็ถามผู้เชี่ยวชาญมาแล้วนะครับถามผู้เชี่ยวชาญมาแล้วนะครับ คุณครูผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับเราสืบเสาะข้อมูลมานะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่พรรณนาในลักษณะนะครับเป็นไม้ต้นนะครับเป็นรูปทรงกรวยนะครับลักษณะของพุ่ม นะครับ ในถิ่นอาศัยต่างๆนะครับนี่เราก็ทำนะครับใบเป็นลักษณะชั้นนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของต้นใบตัวใบนะครับปลายใบโคนใบนะครับ ใบเป็นรูปไข่นะครับ ขอบใบเป็นแบบเรียบนะครับผ่านเลยนะครับ อันนี้ช่อดอกนะครับอันนี้ก็ในส่วนขององค์ประกอบที่เราเก็บมานะครับซึ่งเราเก็บมาได้ได้ครบองค์นะครับทั้งใบทั้งดอกนะครับแล้วก็ลักษณะของลำต้นนะครับแล้วก็นำมา ลงลักษณะนะครับเป็นต้นเป็นดอกเป็นใบเป็นผลแล้วก็เป็นเมล็ดนะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็น ลักษณะ ข้อมูลพันไม้นะครับ ตามลักษณะที่เราได้บันทึกมาตั้งแต่ ในหน้าที่สองนะครับก็มาสรุปรวมในหน้าที่แปดนี้นะครับ สุดท้ายก็เป็น ข้อมูล พฤกษศาสตร์นะครับมีชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อวงชื่อสามัญ นะครับ การเข้ามาในประเทศนะครับประเทศอื่นๆที่มีการกระจายตัวนะครับนิเวศวิทยาต่างๆการขยายพันธุ์ประโยชน์ นะครับแล้วก็ประวัติของพันไม้ อันส่วนในหน้าสุดท้ายก็เป็นประวัติพันไม้ที่นำเข้ามา ปลูกนะครับถ้าเป็นที่โรงเรียนเราก็จะทราบว่าต้นนี้เรามาปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับอันนี้เราก็เป็นต้นที่เราศึกษาในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะมาปลูกตั้งแต่เริ่มจัดสร้างมหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่าต้นใหญ่มากเลย นะครับ จบครับสำหรับป เจ็ดนะครับสุดท้ายครับ ป้ายพันไม้ครับ อันนี้เอาเป็นกล้วย กล้วยไม้นะครับกล้วยไม้ที่เกาะอยู่นะครับ ก็มีลักษณะของชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อวงชื่อสามัญประโยชน์นะครับแล้วก็ จัดตกแต่งให้สวยงาม ครับอันสุดท้ายเป็นทะเบียนพันไม้นะครับ ซึ่งในพื้นที่เรามีอยู่ทั้งหมด หกชนิด นะครับมีต้นปีบมีต้นพุทธ นะครับมีต้น ต้นหมอ อะไรนะครับหมอน้อยนะครับแล้วก็มีต้นเอื้อง นะครับมีต้นเอื้องอีก หลายๆหลายๆพันนะครับกล้วยไม้หนึ่งแสนบาทนะครับ ครับผมสำหรับกลุ่มสามก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
อ่าขอเสียงปรบมือให้